ดีครับ <coughs> วันก่อนผมได้พูดถึงเรื่อง เอ่อ การที่จะไปเป็นเถ้าแก่นั้น มันต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ เอ่อประเด็นที่สอง ที่สำคัญที่สุดคือเรา เราต้องมีความรู้ต้องมีความถนัด มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เราจะทำนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆเลยนะเราไปลงมือทำเนี่ย มันก็จะ ความเป็นไปได้มันก็จะจะน้อยมาก โอกาสที่มันจะสูญเสียสูงมาก เพราะว่า เราเองไม่มีความถนัด คืออย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ นะครับ อันนี้ก็เรื่องเรื่องสำคัญเนี่ย ถ้าเราไม่มีความถนัดเลย เราไปลงมือทำไปจ้างคนอื่นทำหมดเนี่ย โอกาสที่มันจะมีกำไรน้อยมาก แล้วก็โอกาสที่ธุรกิจมันจะล้มเนี่ยง่ายง่ายมากเลย ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องใหญ่ก็คือเราต้องมีความถนัดในเรื่องนั้นๆนะครับ ว่าเราถนัดเรื่องอะไร มีความคิดมีวัฒวิวัฒนาการมีนวัตกรรมอะไรที่จะนำไปปูพื้นฐานที่จะไปสู่ธุรกิจที่เราจะทำได้บ้าง นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินทุนที่ที่บอกเอาไว้ว่าเงินทุนเนี่ยไม่ควรที่จะไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน เพราะว่ามันจะลำบาก เอ่อเราจะต้องแบ่งเงินทุนของเราเนี่ยไว้เป็นสี่ก้อน ก้อนแรกก็คือ เอ่อเป็นการลองผิดลองถูกเนาะ คืออย่าลืมว่าการลงมือทำธุรกิจเนี่ยก้าวปุ๊บเลยเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าแรง ถึงแม้ว่าธุรกิจยังไม่มีประกอบการเลยเนี่ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายสิ่งเหล่านี้ต้องจ่ายแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก้อนแรกเนี่ย มันอาจจะละลายไปกับแม่น้ำ เป็นการซื้อบทเรียนเรานะว่าว่า เอ่อเป็นการลองผิดลองถูกนะครับ อันนี้ก็คือ ต้องต้องยอมรับสภาพเลยว่าก้อนแรกเนี่ยมันมันจะไม่ได้อยู่ มันจะละลายไปกับแม่น้ำเป็นการซื้อบทเรียนนะครับฉะนั้นก้อนที่สองเนี่ยต้องระมัดระวังแล้ว ว่าเราจะใช้จ่ายยังไงจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราล้มเหลวเรื่องอะไร เราถนัดเรื่องอะไร เราควรที่จะเอาข้อบกพร่องที่เรา บกพร่องนั่นแหละไปไป ไปพัฒนานะครับไปพัฒนาที่จะทำต่อไป นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกไว้ว่า เราเองต้องมีความถนัดกับเรื่องที่เราจะต้องทำ ธุรกิจนั้นๆ เพราะ สมัยนี้มัน การทำธุรกิจสมัยนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย การทำการตลาดมันจะง่ายกว่าเดิมมาก แต่อย่าลืมว่าการเริ่มธุรกิจสมัยนี้มันก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นสิ่งง่ายเกินไป เพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะนะครับ เมื่อมีคู่แข่งเยอะก็ทำให้การแข่งขันก็สูงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็อยากจะเรียนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ